สำหรับข้อดีนะครับหรือข้อด้อยของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับแหมคลิปนี้มาคลิปเดียวรู้เรื่องนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีกันก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับข้อดีเนี่ยนะข้อแรกนะเขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่เรื่องมากนะครับอะไรที่ชิวๆง่ายๆเนี่ยนะจัดให้คนวันเสาร์เลยนะครับนะ ถัดมาเขาบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะเป็นคนที่ รักสนุกนะชอบเฮชอบฮานะครับนะเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะจะเรียกได้ว่าไปไหนไปกันเลยนะครับนะร่วมหัวจมท้ายกันเต็มที่นะครับข้อสุดท้ายนะครับนะเขาบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะเป็นคนที่ไม่ซีเรียสนะครับหรือว่าติดใจอะไรในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับนะจัดได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับอ้าวเรามาดูกันข้อเสียบ้างบางคนบอกแหมข้อดีมีแค่นี้เหรอก็แค่นั้นนะฮะตามตำราโบราณเขาบอกว่าข้อเสียนะก็มี4ข้ออยู่เช่นกันนะครับข้อเสียของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่าสมาธิจะสั้นนะครับนะสมาธิสั้นนะครับอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้นะคนที่เกิดวันนี้นะครับเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ยากนะครับนะ ถัดมาเขาบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะพูดไม่ค่อยคิดนะครับคิดว่าพูดเล่นๆนะครับแต่คนอื่นเนี่ยเก็บเอาไปจริงจังนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของคำพูดตัวเราเองเนาะก็ ต้องใส่ใจให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนอื่นนะครับสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นนะครับมักไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่นะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ข้างใต้นะครับยังไงก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม